การนิเทศติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 Welcome back to school โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส นายสุรศักดิ์เกลี้ยงสะอาด
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส นางสาวภูวรินทร์ จาริยะกันทวงศ์
และนางปาริชาติเข่งแก้ว มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 17 โรงเรียน แบ่งออกเป็น 2 สหวิทยาเขต คือ สหวิทยาเขตบางนารา และสหวิทยาเขตสันกาลาคีรี ผู้บริหารสถานศึกษา มีผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 17 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 26 คน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีข้าราชการครูจำนวน 673 คน พนักงานราชการจำนวน 110 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 272 คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 15,801 คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 7,975 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 7,826 คน
จากมาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส จึงได้มีการขับเคลื่อนนโยบายการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียน เพื่อให้การเปิดเรียนมีความสุขและปลอดภัย ในระหว่างวันที่ 15-16 พฤษภาคม 2568
เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในห้วงเวลาดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสจึงได้กำหนดรูปแบบการนิเทศจำนวน 2 รูปแบบ ได้แก่ การนิเทศแบบ on-site จำนวน 8 โรงเรียน และการนิเทศแบบ on demand จำนวน 9 โรงเรียน
จากผลการนิเทศ ติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568
แบ่งเป็น 3 ด้านดังนี้ ด้านการบริหารจัดการทั่วไป ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านความพร้อมตามมาตรการเปิดภาคเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารจัดการทั่วไป
ผู้บริหารทุกโรงเรียนมีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจนโยบาย และจุดเน้นเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสพฐ และเขตพื้นที่การศึกษา แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา
รวมถึงมีการประชุมเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนแก่นักเรียนและผู้ปกครองทุกคน
สถานศึกษามีความพร้อม ด้านการจัดสภาพแวดล้อม มีความร่มรื่น สะอาด และมีความปลอดภัยต่อครูและนักเรียน สถานศึกษามีความพร้อมในการจัดห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ มีโต๊ะและเก้าอี้เพียงพอกับนักเรียน บรรยากาศในห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้
มีห้องพยาบาล โรงอาหาร ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อจำนวนของเด็กนักเรียน ด้านการบริหารงานวิชาการ
สถานศึกษามีการทบทวนและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบาย มีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ และมีการนิเทศชั้นเรียนอย่างน้อย ภาคเรียนละ1ครั้ง และดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยกิจกรรมหลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างต่อเนื่อง
สถานศึกษา มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ในการพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ ตามแนวทางพีซ่า มีการนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ไปใช้ในห้องเรียน
ด้านความพร้อมการเปิดภาคเรียน ตามมาตรการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สถานศึกษา มีแผนป้องกันอุบัติภัย อุบัติเหตุ และมีแผนเผชิญเหตุ โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียน รวมถึงเฝ้าระวังสิ่งเสพติดต่างๆ เช่น บุหรี่ไฟฟ้า ไม่ให้เข้าถึงนักเรียนได้ สถานศึกษา มีเครือข่ายสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สถานีตำรวจ ค่ายทหาร โรงพยาบาล อบต ชรบหมู่บ้าน เป็นต้น สถานศึกษา มีการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ มีกิจกรรมเยี่ยมบ้าน และกิจกรรม Learn to Earn
สถานศึกษาได้ดำเนินการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียน และค่าเครื่องแบบนักเรียน ให้นักเรียนได้ครบทุกคน